ก็ไม่รับเพื่อนนะ
ยังไม่รับ
หนูไม่รับเพื่อนประมาณสามวัน
เล่าเลยเล่าเลยเล่าเลย
หัวสีทองอะพี่
คือแหวนเลยอะแหวนเลยอะ
กางเกง
อย่าเรียกว่าแว้นครับ
คือแหวนเลย
คุณเจแปนโถเรียกผมว่าวินเทจสมัยใหม่
อ๋อวิ่งผ่านบ้านเขาเลย
ผ่านหน้าบ้านเลยบีบบีบแตรด้วย
ตั้งใจผ่าน
จิทุกครั้งจริงค่ะ
ว่าแล้ว
ทำไมตรงตรงนี้กูมีศาลพระภูมิหรือไง
<laughs> แม่แม่เขาก็ถามว่าแล้วใครแม่งมาบีบอยู่แล้วบีบเป็นเดือนอ่ะเกือบเดือนอ่ะปี๊
ใช่
แล้วคุณเปิดมาดูไหม
ปี๊ปี๊
ก็เปิดมาดู
แต่มันไม่รู้หรอกตอนนั้นอ่ะ
ใช่ไม่รู้หรอกค่ะ
ไม่ได้บอกด้วยว่าบีบ
เฮ้ยใครวะ
ใครอ่ะ
ใครวะบีบแต่
จะได้รู้สักทีว่ากู
ไปพาวแล้ว
ใช่
จะได้รู้สักทีว่าใช่
ว่ากูไม่ใช่เด็กส่งน้ำแข็งนะ เออ
ก่อนที่จะกลับมาคบกันเลยนะก็คือมันเกลียดกันไปเลยหมายถึงว่าเกลียดเกลียดเคยเกลียดกัน
ฮะ
เหมือนเราไม่ดีอะเพราะเราคิดว่าเราทำดีแล้วนะโหแม่งแบบผู้หญิงคนนี้แม่งคิดว่าเลือกได้หรือไงวะหรืออะไรอย่างนั้นเราพูดอย่างนั้นเลยนะ
เอออะไรประมาณ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Cupid ผมริคิดรัก ตอนนี้ครับเราอยู่กับคู่รักที่เขาเรียกว่าข้าวใหม่ปลามันฮะและที่สำคัญคือเพิ่งมีลูกแบบด้วยกันด้วยนะฮะน่ารักมากเลยนะครับผมสามเดือนเท่านั้นเองครับผมตอนนี้เราอยู่กับคู่รักน้องโหงวเฮ้งแล้วก็น้องกิ๊กครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่เจแปนครับสวัสดีเจ
ผมมือผมมือฮะผมมือฮะ
สวัสดีรายการคิวปิดด้วยคิวปิดสื่อรัก
ผมลิขิตรัก
ผมไม่ใช่
โอ๊ยไปเปลี่ยนชื่อให้เขาได้ไงนะ
นี่มึงไปดูรายการไหนมาเนี่ย
กูดูช่องไหนมา
เออปกติออกรายการคู่กันปะ
โอ้โห นี่รายการแรก
ใช่
รายการแรกเลย ถ้านอกจากถ่ายในช่องตัวเองครับพี่เจ
อืม
ในช่องตัวเองก็คือทำนู่นทำนี่ว่ากันไป
แปน ถ่ายคุณพ่อถ่ายคุณแม่ใช่ใช่ใช่
แต่ไอรายการที่แบบมานั่งคุยเรื่องเรื่องราวความรักเรื่องส่วนตัวนี่คือครั้งแรก
โอ้โห นี่ครั้งแรก ครั้งแรก exclusive เลย
เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตแบบว่าแงะหน่อย
ได้เลยครับ
เริ่มตั้งแต่แรกเลย
โอ้โห อ่ะครับ
น้องกิ๊กกับโหงวเฮ้งไปเจอกันได้ยังไง
คือผมมาเรียนตัวผมเองเรียนมกรุงเทพครับ
อ่า
แล้วน้องกิ๊กเขาก็เรียนมกรุงเทพ แต่ว่าตอนที่ช่วงจังหวะผมกำลังเรียนอยู่เนี่ยเขายังไม่ค่อยรู้จักกันหรอก แต่เราอะได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปเอ่อ TikTok ก็เป็นคลิปปานามา แล้วมันเป็นเหมือนคลิปไวรัลช่วงนั้นคือเขาใส่ชุดนักศึกษาแล้วก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปอะทีนี้เราก็นั่งเคยนั่งคุยกับเพื่อนว่าโอ้โหนี่น้องเขาน่ารัก เหมือนแล้วมันมันเป็นเหมือนไวรัลใครก็พูดถึงคลิปนั้นใครก็แชร์ตอนนั้นนะนะแล้วตอนนั้นคือผมเรียนมองเทพแล้วทีเนี้ยมีก็มีเพื่อนในมองเทพเยอะก็จะมีพวก mutual friend อยู่ใน Facebook เป็นแบบเพื่อนร่วมอะไรกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทีเนี้ยตัวผมก็ย้ายมามอรังสิตก็ยังมีเพื่อนอยู่ในมอรังสิตอยู่ในมองเทพบ้างทีเนี้ยมันก็จะมีเฟซเขาเด้งขึ้นมาแล้วทีเนี้ยเราก็คุ้นหน้าว่าแบบ
เฮ้ยจำได้
เออมันแบบเหมือนเคยเห็นเว้ยเหมือนเคยเห็นที่ไหนแล้วก็กด add เลย พูดกันง่ายๆคือ add friend ก่อนก่อนที่จะเจอกัน
add friend เลย
ครับผม
ทั้งๆที่เราเองเราก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่มีเพื่อนเนี่ยร่วมกันเยอะ
ใช่ ใช่ใช่ประมาณนั้น
หลังจากนั้น
ก็ไม่รับเพื่อนนะ
ก็ไม่รับเพื่อนนะ
ยังไม่รับ
หนูไม่รับเพื่อนประมาณสามวัน
เหรอ
ใช่
เราเห็นไหม
เห็นเห็นค่ะ คือเข้าไปส่องแล้วมันมัน <laughs>
เล่าเลยเล่าเลยเล่าเลย
หัวสีทองอะพี่ <laughs> ผมสีทองเสื้อขาดขาดกางเกง
นี่ คือแหวนเลยอ่ะแหวนเลยอ่ะ
<laughs> อย่าเรียกว่าแว้นครับคุณเจแปนโสเรียกผมว่าวินเทจสมัยใหม่
คือแหวนเลย อ๋อวินออกแนววินเทจสมัยใหม่
เออเราเราก็ไม่รับ
ครับ
แล้วคือเหมือนเขามาติดตามมาที่อินสตาแกรม
เออ
ใช่
จาก Facebook
ไม่รับไม่รับ
ใช่ไม่รับ
ไม่พอ
แต่เขาขึ้นแท็ก Instagram ไว้ว่าให้ตามไปนะถ้ากูไม่รับมันก็ตามกูไปนะ
ใช่
เออ
แล้วหลอกล่อหลอกล่อตามไป
เราก็ตามไปไหม ตามไปกดติดตาม
ใช่ที่ Instagram
แต่ที่มากกว่านั้นก็คือเหมือนเขาตั้งว่าเป็น ซี อี โอ ตลาดเท่ง
นั่นน่ะ
เขียนมาด้วย
นั่นน่ะนั่นน่ะซี อี โอ
เอาโปรไฟล์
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 โอ้กูกูเป็นคนทำตลาดใครเอ้าถามว่าใครก็ไม่รู้คิดว่าเอ้ยพ่อมันเปิดตลาดใครจะไปรู้จริงๆแล้วไอ้อันนี้อันนี้พูดพูดกันตรงๆเราทั้งนั้น
ก็ต้องยืดก็ต้องยืด เราเป็นคนอยู่เบื้องหลัง
เราทั้งนั้น
แต่เราเป็นคนบริหาร
ซี อี โอ เรา ซี อี โอ อย่าเรียกว่าคุณบริหารเรียก
เออ
ซี อี โอ เท่กว่า
ซี อีโอ พอเห็นโปรไฟล์เขาเสร็จปุ๊บว่าเฮ้ยเขียนว่า ซี อี โอ ตลาดเท่ง
ครับ
เป็นไง
อ๋อไม่เชื่อ
อ๋อไม่เชื่อ
มึงปลอม
ค่ะ มึงปลอมมาก
มึงปลอมแน่คือถ้าสภาพอย่างนี้คือเด็กล้างผักอยู่หลังตลาดเท่ง
ก็เลยไม่รับก็เข้าไปส่องใช่ไม่รับแต่คือไปส่องอินสตาแกรมแล้วแหละว่าเขาถ่ายรูปกับตอนนั้นเรียกพี่เท่งก็คือแบบอุ้ยถ่ายกับพี่เท่งเขาเป็น
ก็ยังไม่รับอีก
เอฟ ซี หรือว่าอะไรหรือเปล่าเพราะว่า
น่าจะเป็นน่าจะเป็น เอฟ ซี พี่แท่งแน่ๆ
ใช่ก็คือทำงานในตลาดนั้นไม่คงถ่ายรูปอะไรแบบนี้ธรรมดา
คือ ดูดูจากเขาเนี่ยหัวทองใส่
ใช่
เออ
เสื้อตลาดเท่ง
สักด้วยตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้น
เออคือเป็นคนไม่ชอบคนมีรอยสักอยู่แล้ว
สักแบบ
แล้วก็ถ่ายรูปคู่แสดงว่ามึงเป็นแฟนคลับเขา
เอ
แล้วมึงก็มาอุปโลกว่าเป็นเจ้าของตลาด
อ ใช
เนี่ย
ด้วยนั่น
่ใช่ค่ะแล้วก็ก็อยากรู้ก็เลยไป search ในอินเทอร์เน็ตก็เลยขึ้นก็เลยอ๋อเป็นลูกเขาจริงๆ
อืม จะตลกมากเลยนะถ้าพิมพ์ไปแล้วบอกว่าเออเออเอออ๋อก็คนส่งน้ำแข็งแหละ คือยังไม่เชื่อ
อ๋อใช่แหละ
เออคือหลังจากนั้นพอรู้ว่าเฮ้ยเขาเป็นลูกพ่อเท่งปุ๊บแล้วยังไงต่อ
ดูหน้า
อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เชื่อไม่ใช่
ไม่เชื่อ
คือแบบมันต้องดีกว่านี้ตอนแรกอ่ะเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
แล้วเขาก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าว่าพ่อเนี่ยมีลูกชายเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในสื่อเยอะตอนนั้นก็ยังไม่ได้ทำ
อืม
YouTube ไม่ได้ทำอะไรเลย
เออเราแบบเคยไปเหยียบที่ตลาดเขาไหมเคยไปเที่ยวไหม
ใช่ ไปไปค่ะเคยไปครั้งหนึ่ง
เราก็เคยไป
เคยไป
ก่อนที่เขาจะ
ก่อนที่เขาจะใช่ค่ะ
ก่อนรู้จักกันเลย
ก่อนที่เขาจะทักมา
เพราะว่าเป็นคนนครนายกอยู่แล้ว
เป็นคนนครนายกอยู่แล้ว
เอาเหรอ
ใช่มันบังเอิญมาก
บ้านอยู่ข้างบะหมี่โหน่งเลยตอนก็เย็นๆพอบะหมี่เขาทิ้งเสร็จก็ไปขโมยบะหมี่ละแล้วก็มากินที่บ้าน
แล้วไปใส่ใส่ใต้ต้นไม้
ไปเรื่อย
<laughs> ปุ๋ยปุ๋ยนั่นปุ๋ยนั่นปุ๋ย
ให้เออ โอ้โหดกเลยล่ะ
นั่นแหละ
บ้านอยู่อันนี้เรื่องจริงคือบ้านอยู่ข้างๆบะหมี่โหน่งเลยครับ
ต้นไม้ดก
ใช่
หลังจากนั้นเขาก็ยังไม่ตอบคุณ แล้วมันแล้วมันอะไรยังไงกันต่อ
ทีนี้ก็มันเป็น step ของหนุ่มชายเราอยู่แล้วเราก็ต้องไปกดไลค์รัวๆส่งหัวใจรัวๆ
ผู้ชายแล้ว ตัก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 เลย
แล้วทีนี้ก็มีก็เริ่มมี reply story เริ่มมีอะไรกันไป
อืมใช่ค่ะ
รีพายว่าอะไรอะประโยค
อ๋อมีนี่อันแรกเลยเออเหมือนเหมือนช่วงนั้นนะเขาเหมือนแบบเขาอกหักจากแฟนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ดูตลอดนะเพราะเราเราอยากจะจีบอยู่แล้วแหละ
เที่ยว
เออ
แล้วเราเห็นอยู่อันนึงแล้วเราก็แบบว่าเขาเขาเป็นโพสต์ภาษาอังกฤษแล้วอะไรสักอย่างเราก็ตอบภาษาอังกฤษไปดิแล้วก็โชว์
อืม
เออเออ
ไป เราแบบอยากให้ถ้าอยากให้เจอผู้ชายที่ดีแล้วแบบ เดี๋ยวมันจะต้องมีสักวันหนึ่งที่จะต้องมีแน่นอนอะไรประมาณเนี้ยอะไร
อะไร อะไรประมาณเนี้ย
เออ
ประมาณเนี้ยเออ
ใช่ค่ะอืม
นั่นแหละก็ตกหลุมผมตรงนั้นเลย
จริงเหรอ
นั่นโอ้โหโชว์ skill ไม่รู้หรอกตอนนั้นเด็กนงเด็กนอกอะ
ไป เป็นไง คือเจอเจอภาษาอังกฤษเขาไปปุ๊บเราเป็นไงบ้าง
ไม่รู้เรื่อง
ก็ก๊อปแล้วไปวางใน Google
ใช่
ใช่ทรานสเลท
Translate
อินนี่ก็อินทาเลตเหมือนกัน
แล้วเราอะเราพิมพ์สดเลยดิ
เราพิมพ์เราก็โชว์ความรู้เราไป
โชว์ความรู้ไปแต่
ใช่
ไอ้เขาพิมพ์อะไรมาเนี่ย แต่ลองก๊อปแล้วไปวางดูสิแป๊บนึงนะอันนี้คือ part ของคุณที่คุณเนี่ย
ครับ
ส่งข้อความไปเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
ตัด part มาเราเห็นข้อความนั้นเรารู้สึกยังไงกับผู้ชายคนนี้ที่เขาส่งมา
ก็คิดว่าถ้าจริงๆก็คิดว่าที่เขาทักมาเล่นๆหรือเปล่า
แล้วเราก็คุยไหม
ใช่คุยคุยค่ะก็เลยลองคุย
เราตอบเขาไปว่าอะไร
ตอนนั้นจำไม่ได้อ่ะ
มันก็หยอกเอินกันมาอย่างนี้เหรอ
หยอกเอิญ
ใช่ประมาณนิดนึงนิดนึงหยอกไปหยอกมานิด
เหรอ
หมาหยอกไก่ไก่หยอกแมว
นึง แบบพวก โสดๆอะไรอย่างเงี้ยคนโสด
แล้ว แล้วตอนนั้นเราโสดด้วย
โสดโสดค่ะ
โสดโสด
เพิ่งเพิ่งแบบดราม่าเลย
เพิ่งแบบใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
เพิ่ง hurt เพิ่งอะไรมาแล้วตอนนั้นคุณก็โสดด้วย
ก็เลย ใช่
ใช่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคือโซเชียลอย่างเดียวเลยไม่เคยเจอกัน
โซเชียล ยังยัง
ยัง
นานขนาดไหนที่แบบเฮ้ย ที่เจอกันอะ
อุ้ยไม่ไม่นานนั้นไม่นานประมาณ
ไม่นานเพราะว่า
สองสองเดือนเดือนกว่าๆเดือนกว่าๆเองมั้งคือเจอกันครั้งแรกอย่างนี้ก่อนเจอกันครั้งแรกคือเราไป
ใช่ เขาไปตลาด
ไปตลาดแล้วกลับมาก็เลยซื้อของมาฝากหน้าบ้านเขาพอ่รู้แล้วว่าเอ้ยบ้านเขาอยู่นครนายก
ใช อืม
เออ
พอขากลับบ้านเราเราก็ซื้อของเต็มเลย
ใช่
ผ่านบ้านเขาเลย
ผ่านหน้าบ้านเลยบีบบีบแตรด้วย
ตั้งใจผ่าน
จีบทุกครั้งจริงค่ะทุกครั้ง
จีบทุกครั้ง
ทุกครั้งจะบีบแต่ทุกครั้ง
เออผ่านจนแม่เขาถามว่าว่าแล้ว
ทำไมตรงตรงนี้กูมีศาลพระภูมิหรือไง
<laughs> แม่แม่เขาก็ถามว่าแล้วใครแม่งมาบีบอยู่แล้วบีบเป็นเดือนอ่ะเกือบเดือนอ่ะ
อืมใช่
คุณมีความตั้งใจเหมือนกันนะ
จริง เพราะเราไปทุกอาทิตย์อยู่แล้วพี่ตลาดเนี่ยคือเราไปศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่เราไปศุกร์เสาร์อาทิตย์
เราต้องดูแลทุกอาทิตย์ แล้วคุณเปิดมาดูไหม ก็เปิดมาดู
แต่มันไม่รู้หรอกตอนนั้นอ่ะ
แล้ว ใช่ไม่รู้หรอกค่ะ
ไม่ได้บอกด้วยว่าบีบ
เฮ้ยใครวะ
ใครวะ ใครอ่ะ
ใครวะไม่แต่ผ่านไปสองเดือนนัดเจอกันยังไง
พี่เฮงพาไปเที่ยวตลาด
จะได้รู้สักทีว่ากู
ไปพาวแล้ว
ใช่
จะได้รู้สักทีว่าใช่
ว่ากูไม่ใช่เด็กส่งน้ำแข็งนะ เออ
แล้วพอเริ่มคุยกันไปปุ๊บเริ่มเจอกันไปปุ๊บแล้วก็มีช่วงหักมุมอีกนิดนึงคือเขาเหมือนบอกเราว่าเขาจะกลับอย่าไม่เออประมาณนั้นแล้วบอกว่าเหมือนเรารู้แล้วไอ้แม่งกลับไปหาแฟนเก่าชัวร์
ยังไม่พร้อม
โอ้โห
อุ้ยเอาละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็โกรธหนักเลยทีเนี้ย
พูด
เหตุการณ์ตรงเนี้ย เราคุยกันมานานขนาดไหนณ
โหเดือนสอง
ตอนนั้นน่ะ
เป็นหลายเดือน
เดือนสามเดือนแล้วมั้ง
หลังจากที่เจอกัน
แล้วนะคะ ใช่
เกิดอะไรขึ้น
เอ่อ
มันเกิดอะไรขึ้น
คือว่าเหมือน
หลายเดือนนะคุยจะเป็นปีอะ
ประมาณว่ายังยังแบบตัดใจจากแฟนเก่าไม่ได้
ไอตอนนั้นคือเราสับสนหรือยังไง
สสับสนค่ะ
สับสนเอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงอะ
เรื่องจริงก็คือสับสนค่ะอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ไม่เชื่อด้วยแบบว่าเขาจะมาจริงจังกับเราเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเขาเออใช่
ใช่เพราะว่าเราเป็นลูกลูกดาราเขาก็กลัวเพื่อนเขาจะแบบวิมึงมาทิ้งผัวเก่าแล้วไปอยู่กับ
เอ
อะไรไป
อืมอะไร
อ
ไปเลือกคนดีกว่าแต่เราไม่ได้
ประมาณนั้น
กลัวเมาส์
บอกนะว่า
อุ้ย
มอยกลัว
ว่าว่าว่าโปรไฟล์เราจะดีกว่าแฟนเขาหรือว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้เราไม่เราไม่พูดถึงไม่ไม่เปรียบเทียบ
เออเราไม่ได้ไปเปรียบเทียบอยู่แล้ว
เออ
จังหวะตอนที่แบบเฮ้ยเราสับสน อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยกิ๊ก จะต้องกลับมาคุยกับโหงวเฮ้ง
เพราะว่า ความดีของเขาได้แหละ แบบเขาไม่ได้เหมือนว่ารักแค่เราเงี้ยเขารักครอบครัวด้วยก็คือชอบซื้อขนมซื้ออะไรมาฝากบ้านที่บ้านตลอด ไปรับไปส่งตลอด
มี
เออ
ใช่
สินบน
ใช่ประมาณนั้นค่ะ
คือมีสินบนตลอด
เข้าเข้าทางแม่บ้างเข้าทางพ่อบ้างพ่อคุยชอบคุยมวยเราเราก็คุยมวยแล้วปีนี้เราลง
อืม ใช่
Idol Fight เลย
เออมันอยู่เป็นอะตอนนั้นอะ
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่
เฮ้ยพ่อผมจะลง Idol Fight นะผมต่อยมวยได้นะ
เออ
<laughs>
เออต่อยมวยได้นะคุยกับแม่ทำอาหารเอ้าเนี่ยแม่ผมก็ทำอาหารเก่งนะ
พอ ขนมจีนขนมเจินเอาไปฝากแม่ไปชิม
โยมจิ
ใช่
หลังจากที่ตัดสินใจแล้ว
ค่ะ
แพ้ความดีไอ้นี่เข้าทางพ่อนี่เข้าทางแม่เก่ง
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยทำไมถึงไม่ให้สถานะซึ่งกันและกันคุยกันเป็นปีป่ะ
อืมเป็นปี
เป็นปีค่ะ
ยังไงพ่ออะไร
เพราะว่าตอนนั้นเราเราคิดว่าเขาอะ กลัวเขาจะไป
กับ
เหมือนกลับไปกลับกลับคือเขาเขาไม่ได้ออกเชิงว่าจะกลับแล้วนะเหมือนละเพราะว่าครั้งที่เขาตัดสินใจมาคุยกับเราเนี่ยแต่เราก็ยังแบบหวั่นหวั่นอยู่เหมือนกันหวั่นว่าแบบเฮ้ย
เออ เป็นปีแล้วนะ
เออเกือบปีเกือบปี
แล้วระยะเวลาเกือบหนึ่งปีเนี่ย
เราก็ใช้เวลาดูนั่นแหละพี่ที่ที่มันนานหน่อย
ไอ้ที่มันนานเนี่ยเราเราก็ต้องแบบดูอะไรหลายๆอย่าง
อืม ใช่เขาก็ดูเราเหมือนกันไม่ใช่เราเราดูเขานะใช่
ดูครอบครัว ดูตัวเขาดูว่าเราจะเข้ากันได้ไหม
ใช่
แล้วแล้วกิ๊กอะมอง เกือบหนึ่งปีทำไมถึงไม่ให้สถานะ
จริงๆเหมือนพี่เฮงอะค่ะก็คือดูไปเรื่อยๆว่าเขาจะจริงจังหรือเปล่าแล้วก็ก่อนที่จะกลับมาคุยกันก่อนที่จะกลับมาคบกันเลยนะก็คือมันเกลียดกันไปเลยหมาย
อืม
ฮะ
ถึงว่าเกลียดเกลียดเคยเกลียดกัน
เดี๋ยวนะ ก่อนที่จะกลับมาคบกันจริงๆจังเนี่ย
ในรอบนี้แหละเพราะว่าเกลียดไปแล้วเพราะ
ใช่เกลียดเลยค่ะบล็อกทุกอย่าง
คือเกลียดกันมาแล้ว
ใช่
คืออะไรอ่ะ
เพราะว่าเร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 าโกรธไงเพราะรอบแรกเราตั้งใจแล้วแล้วเราพอรู้ว่าเฮ้ยเหมือนเขามาบอกเราว่าเหมือนเขาจะกลับไปเราก็
<laughs>
บอกเลยเหรอ
โกรธดิ เหมือนเหมือนตอนนั้นอ่ะเขาเขาหายไปหายไปอยู่พักหนึ่งประมาณเออ
ก็คือหายไปเลย โทรมาไม่รับอะไรแบบเนี้ย
เหมือนเราไม่ดีอะเพราะเราคิดว่าเราทำดีแล้วนะแต่สุดท้ายมันก็จะ
อืม
<laughs> จะไปหาคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยเราคิดอย่างนั้นไงตอนนั้นเราก็เป็นมุมเราแบบโหแม่งแบบผู้หญิงคนนี้แม่งคิดว่าเลือกได้หรือไงวะ
เออ
เอออะไรประมาณนั้น
หรืออะไรอย่างนั้นเราพูดอย่างนั้นเลยนะแบบว่าในตอนนั้นอ่ะก็ไม่คุยกันอยู่พักหนึ่งจนเหมือนเขาแบบเขาก็รู้สึกมันก็แบบว่า
รู้สึกผิดอะหนูอะ
แต่เราตั้งใจจริงๆเพราะเราเวลาเราคุยกับใครอ่ะผมจะไม่ค่อยได้พามาบ้านเลยถ้าผมคิดว่าผมจะไม่คบนานๆคือเราตั้งใจทุกครั้งดีกว่าเวลาเราจะตัดสินใจคบกับใครเป็นแฟน
อืม แสดงว่า
รู้จักกันมานาน
ก่อนที่จะคุยเนี่ยก็เป็นปี
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทะเลาะกันไปรอบนึง
ใช่
แล้วก็หลังจากที่ทะเลาะมาเคลียร์กันเนี่ยปุ๊บก็อีกเกือบปี
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
กว่าที่จะเข้ามาที่บ้าน
ใช่
มาหาพ่อหาแม่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเราอะ กับฝั่งบ้านนู้นเป็นไงบ้างสำหรับเรากับฝั่งบ้านนู้นอะมองมองโหงวเฮ้งยังไงบ้าง
อ๋อคือแม่อะเป็นคนใจดีอยู่แล้ว เขาก็บอกว่าก็ลองคุยดู เพราะว่าเขาพี่เฮงก็คือดีกับที่บ้านหนูใช่ไหม
อืมเพราะแม่อิ่มตลอดเลย
เออ ใช่ใช่อิ่ม
แม่
แม่
หนัง
อิ่มตลอดตอนเนี้ยแม่ก็อยากได้ของหวานเพิ่มสักนิดนึง
ตัวเบลเลอร์เลยตอนนี้
ค่ะ
เออแต่คือเขาเขาก็แบบเสมอต้นเสมอปลาย
แต่ ใช่ใช่แต่ก็จะมีแบบพวกพวกบ้าป้าข้างบ้านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
คนก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าเรา
ป้าข้างบ้าน
<laughs> อยู่ในชุมชน
โอ้ยบ้านนั้นนะนะโถฉันน่ะไปดูมามันตั้งแต่เด็กๆแล้วมันอย่างนั้นอย่างนี้
แน่นอน ตอนเนี้ยเนี่ยมันไปปล่อยท้องกันเรื่องลูกเท่งแล้วทีเนี้ย
เออ
เออเอาละ
เออ
ยายอ่ะ
เป็นไง
เป็นยายเป็นป้าเป็นอะไรบ้าง
เขาก็คุยกัน
ใช
เขาก็คุยกัน่เราก็
เฮ้ยมันต้องจริงจังแล้ว
คือทุกครั้งที่เราคบกับใครเราเราจะจริงจังอยู่แล้วเพราะว่าเราอ่ะกลัวคนรอบข้างเขาเอามาว่าเขาด้วยเพราะว่าหนึ่งเลยสังคมไทยอะพี่แล้วเขาจะมองว่าคนนี้ลูกดาราคนนี้เป็นใครจริงๆเราก็คือคนปกตินั่นแหละใช่ไหมล่ะแต่ว่าเราถูกมองว่าเฮ้ยเขาอยู่ในที่ที่เขาอาจจะด้อยกว่าเราหรือเปล่าแล้วเขาเป็นผู้หญิงแล้วเขามาเกาะเราอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นห่วงเรื่องพวกนี้มากหรือว่าอะไร
เออ คือไม่อยากให้คนอื่นนะมองเขาในทางที่ไม่ดี
ใช่ใช่ยิ่งเขารู้อยู่ในสถานะเนี้ยเขาก็ยิ่งเจียมเนื้อเจียมตัวแบบไม่ค่อยกล้ามาเจอพ่อแม่ไม่ไม่กระแดกระแดที่แบบเฮ้ยพระเท่งสวัสดีค่ะหรืออะไรเงี้ยไม่มีไงคือแบบกลัว
ไม่มีเขาคงไม่ทำแบบมึงเมื่อกี้ เขาคงไม่ทำแน่ๆไอ้เมื่อกี้ถามกิ๊กจริงไหมที่โหงวเฮ้งเนี่ยบอกกับทีมงานบอกกับทุกคนบอกว่าเขาเนี่ยไม่เคยนอกใจเลยเนี่ยจริงไหม
จริงค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่มีไม่มีจริงๆ
อืม
เช็คไหม
เอ่อไม่ค่ะแม่เป็นคนเช็คโทรศัพท์อยู่แล้ว
เราเป็นคนที่ไม่เช็คโทรศัพท์
ใช่อยู่ด้วยกันก็เห็นเลยแล้วก็ไม่มี
แต่เราก็เป็นคนไม่ห่วงโทรศัพท์
ไม่ต้องพูด ให้เขาพูดสิคืออะไรที่ทำให้เราแบบมั่นใจว่าเฮ้ยเขาเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบนอกลู่นอกทาง
อ่า คือเขาจะโทรรายงานตลอดออกไปไหนกลับกี่โมงอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนแบบรายงานเราตลอดเราไม่ได้ไปเรียกร้องไปเธอกี่โมงกลับอะไรเงี้ยไม่เคยมีใช่ไม่เคยมีเลย
อยู่ไหนอะอยู่ไหน อยู่ไหนอะไหนถ่ายรูปมามาดูดิ
เอออันไม่อันนี้ไม่
อยู่ไหนอยู่กับเพื่อนเหรอไม่มี
ไม่มีไม่ไปทำเขาก็เลยเหมือนเขาก็ไว้
เกรงใจ
ใช่เหมือนเขาจะเกรงใจเรามากกว่า
แล้วอะไร
เดี๋ยวจะพูดได้นะพูดได้
เออเดี๋ยวพูดได้ละ
โอ้ยโอ้ย
อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเฮ้ยเอ้ยคุณแบบอยากที่ไม่อยากจะนอกลู่นอกทางกับเขาอะไรเงี้ย
เพราะว่าเพราะว่าอันนี้คือหลักเลยคือเราได้ไปเจอพ่อแม่เจอครอบครัวเขาแล้วเรากลัวมากๆคือกลัวเขามองว่าเราแบบมาเล่นเพราะเรา
กูไม่จริงจังกับลูกเขา
ใช่ใช่แค่นั้นเลยแล้วแล้วเราก็มีน้องสาวเหมือนกันคือมันจะมีจังหวะช่วงคุยกันเล่นอะไรดูใจกันโอเคนะแต่ถ้าเราตกตกลงกันแล้วว่าเราจะเป็นแฟนหรือว่าเราจะอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามที่จะแบบ ทำเต็มที่อ่ะที่ที่สุดเพราะว่าเราอย่างว่าที่บอกเลยคือเป็นห่วงทางญาติพ่อแม่เขาด้วยกลัวเขาจะถูกมองไม่ดีว่าแบบ
อืม อืม
เฮ้ยมึงมาอะไรเงี้ย
เพราะเขาไม่ได้มองแค่แค่คนเดียวนะเขามองทั้งบ้าน
อืมใช่ใช่
อืม
ถูกไหมเฮ้ยทำไมทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเราเองเราก็ protect เขา
ใช่ใช่ครับ
save เขาด้วยใช่ไหมล่ะตอนนี้โหงวเฮ้งอายุเท่าไหร่
ใช่ ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ดปี
ยี่สิบเจ็ดน้องกิ๊กอายุเท่าไหร่
อ่ายี่สิบห้าค่ะจะยี่สิบหกแล้ว
ยี่สิบห้าก็ห่างกันประมาณปีสองปี
ผมกำลังจะยี่สิบแปดใช่ผมกำลังยี่สิบแปดธันวานี้
ใช่ค่ะ
เออ ตอนนี้เรามีครอบครัวแล้ว
ครับ
แล้วเราก็มีลูกแล้วเป็นลูกชาย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อายุสามเดือน
ใช
ครับสา
่
มีลูกแบบตอนอายุเท่านี้เรารู้สึกยังไงบ้างตอนที่แบบเฮ้ย
มเดือน
ก่อนหน้านี้เรายังสนุกกับการใช้ชีวิตแต่ตอนนี้มันแบบมีลูกแล้วนะ
อืม อืมใช่ครับ
เป็นครอบครัวแล้วอะเราเปลี่ยนแปลงมันต่างจากแต่ก่อนยังไงบ้างอะถามโหงวเฮ้งก่อน
โอ้โหของผมนี่เปลี่ยนเยอะมีลูกเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ออกมาเจอเพื่อนจริงจังอย่างจริงจังเลย
ช่วงเดือนแรกๆเป็นไงตอนที่แบบเขา
เดือนแรกๆนี่ต้องบอกว่าเดือนนี้เข้าเดือนที่สามจะเดือนที่สี่แล้วสามเดือนแรกเนี่ยคือหนักสุดเนี่ยช่วงดีดีขึ้นเดือนที่สามสองเดือนแรกเดือนที่สองนี่คือแบบไม่ได้นอนจริงเพราะเราเลี้ยงกันเอง
ใช่ค่ะ
อืม
ตื่นมาก็มี ปู่ย่าบ้างปู่ไปทำงานเหลือย่าอยู่ก็มีน้ามีแม่แม่ของคุณแม่เมย่าก็มาดูหลานบ้างอะไรบ้างก็ยังมีคนช่วยเลี้ยงก็คือชีวิตนี่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแต่ก่อนเราอยากได้เสื้อผ้าอะไรเราก็ซื้อเต็มที่
อืม อืมแต่ตอนเนี้ย
อยากได้รองเท้า
คิดแล้ว
คิดต้องคิดเลยเพราะว่าเราเราอยากเก็บให้ลูกมากขึ้นอย่างนี้เป็นทุกคนผมว่าอันนี้คือเป็นทุกคนเลย
มันโดยอัตโนมัตินะ
อัตโนมัติเลยเพราะว่าหนึ่งเลยคือคำว่าไม่มีนี่มันไม่ได้ละเราจะมีรายจ่ายรายอะไรของเรามากขึ้นเราก็ต้องแบบคือเราก็ต้องมีขั้นมีขั้นมีตอนเยอะครับวางแผนขึ้นเยอะกว่าสมัยก่อนเพราะสมัยก่อนนี่ทำอะไรแล้วก็ใช้ไปเรื่อย
อืม อืม แต่ เพราะตอนแรกกะว่าโอเคบ้านหลังนี้บ้านหลังที่ซื้อมาใหม่เนี่ย
อืม
อยู่กับแฟนใช้ชีวิตทำมาหากินกันไป
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เอ่อน้องเนี่ยมีตอนไหนก็มี
เดี๋ยวค่อยมีเดี๋ยวค่อยมี
อืม
แต่คือโอ้โหมันพลิกผันเลย
คิดอย่างนั้น พลิกเลยซื้อบ้านปุ๊บอีกไม่กี่เดือนมาเลย <laughs> มาเลยเพราะว่าตอนแรกอะคิดไว้ว่าเออเราอยู่บ้านอยู่บ้านปู่บ้านย่าก่อนเพราะตอนแรกอะยังไม่ได้เข้ามาบ้านนี้เพราะว่าผมมาอยู่หลังมออยู่หออยู่คอนโดอะไรอย่างเงี้ย
มาเลยอ่ะ ครับ อืม
หอหอเป็นเหตุเลย
ก็ต้องก็ต้องอำลา
อำลาไงผ้า
มันก็ต้องอำลาหอซะหน่อย
ผ้าปูที่นอนใหม่ไง
เราก็เลยต้องไปเอาลิ้นจี่หน้าซะหน่อย โอ้โหมาเลย
<laughs> มาเลยครับช่วงนั้น
แล้วน้องกิ๊กอะเราอะชีวิตเปลี่ยนแปลงยังไงที่แบบว่าเฮ้ยตอนแรกคือยังเป็นแฟนกันอยู่แต่ตอนเนี้ยมันคือครอบครัวแล้วเป็นไงบ้างเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง
ก็ ก็อยากจะบอกว่าเหนื่อยมากไม่ค่อยได้นอนคือจากปกติเราอยากนอนตอนไหนก็ได้เล่นโทรศัพท์ตอนไหนก็ได้อย่างเงี้ยชีวิตก็คือเปลี่ยนไปเลยมันเหมือนเหมือนเหมือนเราเป็นห่วงเขาว่าจะพูดใช้คำว่าไงดีเรา
อืม
มันปล่อยไม่ได้
ต้องดูเออเหมือนเราต้องดูแลอีกคนนึงอะค่ะ
กับลูกนี่คือปล่อยไม่ได้มันต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ใช่
อืมแล้วแบ่งเวลากันยังไงว่า
อีกวันหนึ่ง
ก็
ใครดูกลางวันกลางคืนอะไรยังไง
ก็จะเป็นคนดูช่วงประมาณกลางวันแล้วก็ให้ลูกหลับตอนกลางคืนเพลงเขาจะนอนดึกอยู่แล้วไงก็ให้เขาดู
อ่า
ใช่
ก็แบ่งเวลาแบบนี้
ใช่ค่ะ
ตามตามเวลาที่คุณเนี่ยใช้ชีวิต
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เลี้ยงยากไหม
ไม่ค่ะ ไม่ยากเลย
ตอนแรกคิดไว้ว่าจะยากกว่านี้แบบว่าเราก็คิดว่าแบบเราไม่เคยไม่เคยมีลูกอะเนาะเราก็คิดว่าโอ้โหมันจะเป็นยังไงวะเพราะว่าเพราะว่าหนึ่งสิ่งที่เราคิดไว้ว่าแบบมีลูกนี่มันไม่ใช่เหมือนเลี้ยงเราเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรเงี้ยเพราะขนาดหมาเราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆอะ
ใช่ อืม ใช่ อืม
เรามันป่วยเรายังร้องไห้เลยเรายังเสียใจเลย
อืม อืม
อ่าทุกๆอย่างเลยอันนี้มันมันมันคูณเข้าไปอีกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแบบ
อืม
กลัวพลิกเขาพลิกก็กลัวเขาหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยมันมันมันแพนิคมากช่วงแรกๆครับ
อืมใช่ค่ะ
ตอนแรกอ่ะคิดว่าตัวเองอ่ะจะได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย
คิดว่าลูกผู้หญิงตลอดเพราะว่าญาติญาติผมพ่อแม่พี่น้องผมส่วนมากเขาเขาผู้หญิงหมดเลย
อืม
แล้วเราก็คิดว่าเราเราต้องได้ลูกผู้หญิงแน่ๆใช่ไม่ไม่เคยไม่เคยคิดเคยฝันว่าจะได้ลูกผู้ชายคือตั้งชื่อตอนนั้นคือจะคิดแต่ชื่อผู้หญิงกันนะแบบถ้ามี
ผู้หญิงแน่
อืม
ลูกอ่ะ
ๆเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่เพราะเราเห็นเมย่าเห็น น้องเห็นหลานอะไรหลานหลานผู้หญิงหมดเลย
ผู้หญิงหมดเลย
ใช่ทุกวันนี้คนเลี้ยงเนี่ยต้องเป็นผู้ชายเนี่ย
ก็เลยต้องเอาน้องๆเอาอะไรที่แบบ
<laughs> น้องทีมงานเนี่ยช่วยหิ้วขวดนมกันไป
เออให้มีความเป็นผู้ชายอยู่บ้างแล้วแล้ว
ใช่
ชื่อน้องอะ ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไร
ได้แรง
เจ
เจเดนค่ะ
เจเดน
เจเดน
ใช่
อืม
เนี่ยได้แรงบันดาลใจจากอะไร
ให้เพลงตั้งเพลงตอบ
ผมมาดูตอนนั้นน่ะอยู่ที่นิวแล้วดูหนังเรื่อง Karate Kid ที่ อ่าลูกวิลสมิธเล่นแล้วตัวจริงเขาชื่อเจเดนพออีกอย่างหนึ่งเลยคือเราคิดไว้ตลอดว่าถ้าผมอยู่เมืองนอกหรือว่าถ้าเราเกิดที่เมืองนอกเนี่ยถ้าอยากจะตั้งชื่อตัวเองเนี่ยอยากตั้งชื่อว่าเจเดน อันนี้ก็คือแบบสองสองสามอย่างเลยนะที่แบบแม่เราเราเหมือนเหมือนถูกโฉลกอะไรกับชื่อชื่อเนี้ยที่มันเป็นชื่อผู้ชายเออ
มันตรงมันมันแมทกันมากเลย
ใช่มันแมท
ชีวิตเขากับชีวิตเรา
เออใช่ใช่ใช่เป็นอย่างนั้นในความรู้สึก
ถามถามเฮงหน่อยว่าโงเฮงอ่ะมีมีวิธีในการที่จะดูแลเอาใจใส่กิ๊กอะ
ครับ
ยังไงบ้างในช่วงตอนที่แบบเฮ้ยอาจจะเป็นก่อนท้อง
อืม
ช่วงท้อง
อืม
หลังท้องเราเป็นคนดูแลเอาใจใส่แฟนยังไง
เขาใช้อะไรเราก็ทำไง <laughs> เพราะปกติเราก็จะมีแบบมีแบบว่าแต่เดี๋ยวนี้เริ่มมีแล้วเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงอะไรเงี้ยแต่ตอนแรกตอนแรกจะเร็วเพราะว่าเราพอเริ่มเห็นสีหน้าไม่ดีเราก็จะไปแล้วแบบมีคิ้วคิ้วเริ่มติดกันมาเราไปแล้ว
มีสักหน่อย เฮงครับ
เออไปใช้อะไรเราก็ทำ
นี่นั่นแต่หลังๆมาเริ่มแบบเริ่มเริ่มปีกกล้าขาแข็งไง
แล้วก็ แป๊บนึง
แป๊บนึง
นี่เออแป๊บนึงนี่แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> แล้วก็จะมีแบบว่า คือเราเป็นคนชอบไปกินเราเราชอบกินอยู่แล้วก็จะไปกินร้านนู้นร้านตามรีวิวเขาอยากดูรีวิวเฮ้ยไปกันไหมไปกันไหมแล้วก็ไป
หา หาร้าน
อ่าร้านอาหาร
ใช่
อ่าเขาเรียกว่าอะไรไปเที่ยวต่างจังหวัดกันช่วงช่วงช่วงยังไม่ท้องแก่นะครับจนจนเริ่มแก่จนเขาบอกเขาไม่ไหวแล้วอะเพราะว่าเราเป็นคนชอบไปเที่ยวไปกินไปอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
เราพยายามที่จะทำให้ชีวิตคู่ของเราอะมัน
ไม่น่าเบื่อ
มันมันมันใหม่มันมันไม่น่าเบื่อคือตลอด
อันนี้ดีอันนี้ดีนะเพราะว่าหลายๆคู่อ่ะที่มีก็เหมือนไม่มีอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
เออฉะนั้นก็ต้องเติมเต็มอะไรอย่างงี้
ใช่
ใช่เลยครับ
เคยทะเลาะกันบ้างไหมสองคนนี้
มีบ้างนะคะแบบแค่เถียงกันแต่ทะเลาะกันจริงจังๆไม่เคยเออแบบใช้ไม่ทำอะไรเงี้ยก็ยังมีน้อยใจอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าทะเลาะ
เรื่องอะไร ก็ยังเป็นเรื่องใช้ไม่ทำอยู่
มันมันมันจะเป็นจังหวะที่บางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนั้นแม่งก็ไม่เป็นไรนี่หว่าอย่างเอายกตัวอย่างเลยวันนั้นเราสั่งกับข้าว
จริงจังไม่ค่อยมี
เอาแล้วนี่เรื่องจริง
มาเรา เราเราเป็นคนคุยกับเขาเลยว่าเฮ้ยเธออยากกินอะไร
อืม
กินอันนี้ไหมร้านมาเรียเราก็ตั้งใจเลยมาเรียร้านอร่อยแถวเนี้ย
เออ พิซซ่า
อ่ามาเรีย
อืม
ร้านพิซซ่าร้านใหญ่เลยสองฝั่ง
มาเรีย ราชพฤกษ์เนี่ยใช่ผมก็สั่งผมก็นั่งกินแล้วสักพักอ่ะเหมือนผมพูดว่าเธอรีบมากินเร็วเดี๋ยวลูกร้องกินเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราจะไปดูลูก
อืม
เขาบอกให้ผมกินไปก่อนกินก่อนเลยแล้วผมผมกินเสร็จปุ๊บ เราก็เดินไปเอาน้ำไปเอาอะไรแล้วก็เสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะเดินไปพอดีเดินไปแม่เรียกแล้วก็คุยกับแม่ซึ่งไม่ได้เข้าใจกันเขาคิดว่าผมแบบลืมไปแล้วว่าพูดอะไรกับเขาไว้ว่าเฮ้ย
เดี๋ยวจะไปดูลูก
เออแล้วไหนบอกจะให้กูไปกินข้าวแล้วเขาหิวเหมือน feel อารมณ์โมโหหิวด้วยซึ่งปกติเขาไม่เป็นแบบนี้
เออ โมโหหิวด้วย เออ
นอกจากเขาหิวเข้ามาไม่กินข้าวแล้วก็ถามอ้าวแล้วทำไมไม่ไม่กินอ่ะไม่
เหรอ
อุ้มลูกแบบอุ้มลูกเข้าห้อง
กินอ่ะแล้วเราก็ตั้งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วกูผิดอะไรวะเนี่ยอ๋อแค่คุณลืม แค่เนี้ยนะเออทำไมไม่โทรหาพี่อะพี่อยู่ข้างนอกหรือว่าไลน์มาก็ได้เธอมาดูลูกหน่อยเราจะไปกินข้าวทำอย่างนั้นก็ได้ไง
แต่อารมณ์เนี่ยอารมณ์อ่ะ
ในในความคิดเราอะปกติเราเดินไปไหนหรือว่าอะไรเขาจะเอาขวดนมผมก็เดินไปเอาให้ผมอยู่ในห้องนู้นทำอะไรเขาจะเอาขวดนมผมก็เดินไปเอาตู้เย็นไปเราเราทำให้ได้อยู่แล้วแค่วันนั้นเรางงว่าเฮ้ยทำไมไม่โทรมาบอกเราวะแค่กูอาจจะลืมอ่ะแต่นี่มันกินข้าวงอนแต่ว่าเราก็มามองอีกเรื่องนึงคือเออเขาอาจจะเหนื่อยกับการเลี้ยงลูกทั้งวันก่อนท้องหลังท้องอะไรเงี้ย
อืม
เออมันเป็นช่วงกำลังปรับจูน
อ้าว
อืมใช่
กัน
ใช่
ค่ะ
ตอนนั้นคือหิวด้วย
หิวหิวหิว
หิวอ่ะ
โมโหหิวว่าเป็นหลัก หิวด้วยอะไรด้วยแล้วคือแบบหืมมันหายแค่แป๊บเดียวอ่ะ
<laughs>
ใช่
มันหายไปไหนวะ
เออแล้วไม่ดูลูกสักทีอ่ะเออไม่กิน
ไม่กินแล้วไม่ทำท่าอะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่
เออใช่ประมาณนั้นนะคะ
เป็นประมาณนั้น
ประมาณนี้นะประมาณนี้
ใช่ใช่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องแค่ทะเลาะเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรรุนแรงเลยไม่มี
เรื่องอื่นไม่มีเลย
อยู่ด้วยกันมาไม่แทบจะไม่ค่อยทะเลาะกันเลยมีแค่นิดนิดหน่อยหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มี ใช่
ใช่
แผนที่วางเอาไว้เนี่ย คืออะไร สำหรับทั้งคู่เพราะตอนนี้ยังไม่ได้แต่งงานกัน
ใช่ค่ะ
ยังครับ
แผนที่วางไว้คืออะไร
เดี๋ยวกะสักปีหน้ารอปีหน้าเราเก็บตังค์รออะไรอย่างงี้อีกสักหน่อยหนึ่งแผนปีหน้าคืออยากจะให้ลูกโตแล้วก็เดินมาแบบเป็นงานแต่งในงานแต่งให้ลูกแบบรู้สึกว่าเขาอยู่ได้อยู่ในงานพิเศษ
ใช่เพราะ
ด้วยมันก็จะเป็นอีก
คือแต่ง
feel หนึ่งแต่ถ้าแต่งกันสองคนแต่อันนี้ก็มีลูกมาด้วยแค่นั้นแหละ
แต่งงานแต่งงานแล้วก็มีลูกด้วย
ใช่ครับ
ใช่คือลูกจะอยู่ในทุกๆช่วงเวลาเพราะว่าตอนที่ที่รับปริญญาก็อุ้มท้องไปรับปริญญาเหมือนกัน
ใช่ในงาน
อ่
<laughs> ใช่
ใช่
า
ใช่ใช่
เวลาลูกโตมาเวลาเปิดดูอัลบั้มก็จะได้แบบว่า
เนี่ยหนูก็ไปด้วย
หนูอยู่นี่อ๋อเพราะบางคนน้อยใจพ่อแม่นะ
อืมใช่
<laughs>
แต่งงานกันทำไมแต่งงานกันนะทำไมไม่เรียกหนูไปด้วยอ้าว
หนูยังไม่มาเลย <laughs>
ไปทางน้อยใจซะแล้วอะไรอย่างนี้ในใจเนี่ยกะว่าอยากมีลูกกี่สักกี่คน
โหตอนนี้ก็ไว้คนเดียวก่อนครับยังยังไม่ได้ plan แต่ว่าถ้า
อนาคต
ถ้าอนาคตถ้าเอาเก็บตังค์ได้มีตังค์อะไรก็อยากจะมีให้มีพี่มีน้องครับเพราะอยากอยากให้เขามีพี่น้องกัน
ไม่ต้องไม่มันไม่มันไม่ต้องเตือนเรา เตือนตัวเราอย่าไปกระหน่ำอย่าไปสุดซอยเออ
<laughs> อย่าไปหักโหมนะ
อย่าไปนี่อย่าไปนั่น
เออ ใช่ก็ประมาณประมาณนี้แหละครับเพราะว่าตอนนี้
กำลังโอเคนะ
ให้ใช่กันโอเคเพราะ
กำลังกำลังแบบไม่ได้เหนื่อยมาก
พ่อแม่ก็รอเล่นกับหลานรอหลานโตวิ่งเล่นกันก็ตอนนี้ก็ happy ดีแล้วครับ
เดี๋ยวเขาจะมาเดี๋ยวเขาก็คงมาเอง
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ถามกิ๊กแล้วกันตั้งแต่ที่คบกันมาตั้งแต่ที่ใช้ชีวิตและปัจจุบันนี่คือเริ่มใช้ชีวิตคู่แบบจริงๆจังๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
โดยที่แบบมีเจ้าตัวเล็ก mindset หรือว่าทัศนคติในเรื่องของความรักของเราเนี่ยกับคู่ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
แค่ไว้ใจกัน ก็พอแล้วสำหรับหนูนะคะ
อืม
เชื่อใจแค่นั้นนะคะ
แล้วโหงวเฮ้งอะสำหรับโหงวเฮ้ง
เราไว้ใจกันอยู่แล้วเพราะเราไม่ค่อยมานั่งตรวจนั่งดูว่าเฮ้ยแกไปไหนโทรตามหรือว่าอะไรอย่างงี้คือบอกปุ๊บรู้เรื่อง ไว้ใจกันแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ให้เกียรติ
ให้เกียรติกันแล้วเราก็ใช้ชีวิตดูแลทำหน้าที่ของตัวเองครับเราก็ทำงานไปเขาก็ดูแล ลูกเขาก็อยู่ช่วยแม่เราทำนู่นทำนี่เวลาเราไม่อยู่ อะไรเงี้ยถ้าเราอยู่กันแบบเข้าใจกันอะทุกอย่างมันมันจะสบายใจหมดแล้วก็รักครอบครัวเขาเขารักครอบครัวเราอะไรเงี้ย
นะ
support กัน
โอเค วันนี้ครับ โอ้โห หลากหลายเรื่องราว แต่สำหรับเรื่องของโหงวเฮ้งแบบ exclusive แบบส่วนตัวส่วนตัวเลยเนี่ย
อืม
เดี๋ยวถ้ามีโอกาส
ครับ
แบบว่างๆ จากการเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกแล้ว
ได้
อาจจะเชิญไป
ได้เลยครับได้เลยได้เลย
นะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ น้องกิ๊กแล้วก็น้องโหงวเฮ้งมากๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณนะฮะวันนี้ฮะ รายการเราครับ มีของที่ระลึกมามอบให้ นี่ มีรูป
ใครอะ
มามอบให้ด้วย
โอ้
ไม่รู้พี่แป๊ะ
นี่เอามันต้องไว้ไว้หัวนอนไหมเนี่ย
เออ มีรูปมาให้ ที่สำคัญนะยังไม่พอนะ นี่ เอามาให้หลานด้วยฮะ
โอ้ยไอ้สตอยของ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับ
นี่ นี่
นี่กำลังโอ้โหตามหาเลย
ขอบคุณค่ะอันนี้กำลังขาดเลยอ่ะ
ห้ามโทษ
อืม
นี่ไม่ใช่สปอนเซอร์อะไรนะ อันนี้คือ
ใช้จริง
ทีมงานตั้งใจแบบซื้อเอา
โอ้ขอบคุณทีม
ขอบคุณ
มาให้
งานขอบคุณ
ค่ะ
จริง
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ๆนะ น่าจะกำลังใช้เปลือง
ใช่เลยเพราะว่าวันหนึ่งสิบกว่าสิบกว่าจริงๆขี้อ่ะ
ใช่ค่ะวันหนึ่งไม่ใช่ สิบกว่า
นะโอ้
ทั้งเออทั้งขี้
สิบกว่ารอบจริง
ไม่ต้องบอกก็ได้ เออ ใช้แบบ
แบบปัสสาวะ
เออ
อุจจาระอย่างนี้เออ
อะไรก็ได้เออ นะ อันนี้มอบให้เลย
ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานด้วยครับ
แล้วก็อวยพรให้หลานชายเนี่ย แข็งแรง
ค่ะ
ครับ
เลี้ยงง่าย เป็นเด็กที่น่ารักของทุกคน
ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ
นะ โอเคแล้ว
ครับแล้วก็
ฝากช่องทางหน่อย ฝากช่องทางติดต่อหน่อย
อ่าฝากเอ่อตลาดเดี๋ยวกำลังจะกลับมาเปิดแล้วครับเพราะว่าตอนนี้รอคุณพ่อคุณแม่เขาแผนอะไรเรียบร้อยน่าจะช่วงสิ้นปีหรือว่าต้นปีหน้าอันนี้ยังไม่ชัวร์แล้วก็มีช่องทางก็มี TikTok แก๊งแบ๊มี YouTube มีอะไรให้ติดตามดูกันเพราะว่าเราก็อัปเดตชีวิตไลฟ์สไตล์ของเราเป็นวาไรตี้ใช่ใช่ครับทั้งทั้งแฟนแล้วก็อยากดูลูกดูอะไรก็ดูใน
ก็ของทั้งคู่ อยู่ในช่องนี้เลย
ไอ จี ก็ได้ฝาก ไอ จี ขึ้นหน่อยก็ได้
ครับนะวันนี้นะครับขอบคุณนะครับทั้งคู่มากๆเลยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และเจอกันใหม่ครับ ครั้งหน้าอยากให้ใครนะฮะคู่ไหนนะครับ มาออกรายการ The Cupid ผมลิขิตรักนะครับ ได้แง่คิดแง่มุมดีๆเกี่ยวกับความรักนะครับ ก็ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ที่รายการ The Cupid ผมลิขิตรักในช่อง iPAN Channel วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ